สวัสดีครับ ผมนายกษิดิ์เดช สุวรรณรงค์ มาจากห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ตามแนวทางสวท โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา มีเกรดเฉลี่ย ห้า ภาคเรียนอยู่ที่ สามจุดห้าสาม ในรายวิชาที่ชื่นชอบ ชื่นชอบรายวิชาประเภทการคำนวณ ก็จะเป็นคณิตศาสตร์และก็ฟิสิกส์ เนื่องจากมีความท้าทาย แล้วก็โจทย์ที่ค่อนข้างซับซ้อน มันดูสนุกในการทำ
เหตุที่อยากเข้าเรียนในภาควิศวกรรมเครื่องกลและการบินอวกาศ
ใน ส่วนของสาขาวิศวกรรมเครื่องกลเนี่ย ถือเป็นหนึ่งในสาขาหลักของคณะวิศวกรรมศาสตร์เลย มีโอกาสในการทำงานที่ ไปได้หลากหลายหลังจากหลังจากที่เราจบการศึกษาไป แล้วก็ตัวผมเองเนี่ย ถือว่ามีเอ่อมีความหลงใหลในด้านเครื่องจักรและเครื่องกลเนี่ยเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เนื่องจากว่าตอนย้อนไปตอนเด็กๆเนี่ยชอบไป ดูรถไฟที่มีรถไฟ แล้วก็บางครั้งก็จะ เอ่อเปิดฝากระโปรงรถยนต์เพื่อนั่งดูอะไรดูไปเรื่อยๆ
ความเข้าใจเกี่ยวกับภาควิศวกรรมเครื่องกลและการบินอวกาศ
ในส่วนของสาขาวิศวกรรมเครื่องกลเนี่ยก็จะ ถือว่าเป็นสาขาที่มีความสำคัญในชีวิตประจำวัน นะครับเอ่อตั้งไล่ตั้งแต่ในเครื่องจักรด้านอุตสาหกรรม ก็ถือเป็นเครื่องกล รถยนต์ก็ถือเป็นเครื่องกล รวมถึงเครื่องมือหลายอย่างในการที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย หลายอย่างก็ถือว่าเป็นเครื่องกล ดังนั้นเนี่ยเราจึงมีส่วนสำคัญและโอกาส ในการสร้างสรรค์ผลงานที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมและก็โลกใบนี้ได้ครับ
ความสามารถพิเศษซึ่งเกี่ยวข้องกับวิศวกรรมเครื่องกลและการบินอวกาศหรือผลงานการแข่งขัน
ผลงานการแข่งขันเนี่ยก็จะมี เข้าร่วมการแข่งขันรายการ Academic War ครั้งที่ห้า โดยได้เหรียญทองแดงวิชาฟิสิกส์ แล้วก็ได้มีการทำโครงงาน ในรายวิชาระเบียบวิธีวิจัยและโครงงานในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยได้ได้ทำใน ชื่อโครงงานที่ว่า ตู้ฆ่าเชื้อ ด้วยรังสี ยู วี ซี โดยที่ตัวผมเนี่ยทำหน้าที่เป็นคนออกแบบวงจรแล้วก็เขียนโปรแกรมเพื่อควบคุมตัวระบบการทำงานของตัวเครื่อง แล้วก็ในส่วนจะมีการเวิร์กช็อปที่ เข้าร่วมกับคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองห้าหกหก โดยได้เข้าร่วมในสาขา ไฟฟ้า เครื่องกล โยธา เคมี แล้วก็คอมพิวเตอร์ ในส่วนของเครื่องกลเนี่ยทางมหาวิทยาลัยได้พาไปดูใน ระบบไฮดรอลิก แล้วก็ การทดลองของไหลในการเอาวัสดุเนี่ยมาปล่อยอากาศไหลผ่านเข้าไปเพื่อดูทิศทางการทำงานของมัน
แผนการในอนาคตหลังจากการจบการศึกษาค่ะ
เอ่อ ต้องบอกก่อนว่าตัวคณะวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยเมื่อเราจบไปแล้วเนี่ยมีการรองรับการทำงานที่หลากหลาย ทั้งด้านด้านภาครัฐ เอกชน หรือเราจะประกอบเป็นธุรกิจส่วนตัวก็ได้ แต่ตัวผมเองเนี่ยเลือกในส่วนของความมั่นคงเป็นหลัก ดังนั้นเนี่ยจะเลือกทำงานในส่วนของทางภาครัฐก่อน จากนั้นเนี่ยแต่แต่แต่ว่าตัวเราเองเนี่ยก็ไม่ได้ปิดกั้นโอกาสตัวเองในการเลือกในการทำงานในบริษัทเอกชนชั้นนำของประเทศครับ ขอบคุณครับ